สวัสดีครับ คลิปบรรยากาศการเดินทางนะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินมาเลาะแถวถนนนครอินทร์จะไป บางใหญ่นะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างไอ้ที่จะไปบางใหญ่ที่จะไปดู แถวแถวบางใหญ่นะฮะทางขึ้นลงที่เขาเปิด ถนนพิเศษหรือว่าทางด่วน เอ็ม แปดสิบเอ็ด ที่ว่าบางใหญ่ไปกาญจนบุรีนี่เห็นบอกว่ามีการเปิด เต็มที่แล้วนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็ มาดูกันนะครับ เริ่มสตาร์ทตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือบางกรวยอำเภอบางกรวยนะครับ ก็คือลงจาก สะพานพระรามห้า ก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะตรง เข้าสู่เส้นนี้แหละนะครับเขาเรียกว่าถนนนครอินทร์นะครับ เส้นนี้ซึ่งเป็น เส้นตัดใหม่นั่นแหละนะฮะตรงนี้ก็คือแต่ก่อนนี้ไม่ได้มีนะครับ ตรงนี้ ก็ตัดใหม่แต่ก็นานแล้วล่ะนะครับ เสร็จไปใช้กันค่อนข้างที่จะนานแล้วนะฮะหลายปีแล้ว แต่ก็ถือว่าตัดใหม่ ก็ จะมาจากโน่นเลยนะครับ ข้ามมาจากนนทบุรีนะครับ ก็เข้ามาสู่ตรง แถวแถวแถวนี้เขาเรียกว่าอำเภอบางกรวยนะครับ ก็วิ่งกันมาเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้รถไม่ติดนะแต่ปกติเส้นนี้รถก็ไม่ค่อยติดอยู่แล้วนะครับ ใน ในช่วงสายๆนะครับ ช่วง เช้าแต่ว่าช่วงบ่ายๆช่วงเย็นๆ ก็อาจจะมีการติดเพราะมีขาไปเนี่ยไอ้ขามาเนี่ยขออภัยนะครับ มีมีโรงเรียน นานาชาตินะครับ โรงเรียนหรือว่าโรงเรียนอินเตอร์โรงเรียนอนุบาลอะไร ไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับเขาก็จะมารับลูกอะไรเนี่ยก็ทำให้รถติดกันพอสมควรนะครับ เกริ่นนิดนึงนะครับสำหรับถนนเส้นนี้จะจะเริ่มมาจากโน้นเลยนะครับ ถนนพิบูลสงคราม ขึ้น สะพานพระรามห้า ก็ เขาก็ถือว่าเป็นเข้าสู่นะครับเข้าสู่ถนนนครอินทร์แล้วก็ตรงมาเรื่อยๆจะไป สิ้นสุดเมื่อถึงถนนกาญจนกาญจนาภิเษก นะครับ แต่ว่าในช่วงกลางๆเขาก็จะมีถนน ราชพฤกษ์ตัด นะครับ ตัดมาตัดผ่านเป็นแยกเป็นทำเป็นวงกลมนะซึ่งแอดมินก็เคย ลงคลิป มาแบ่งแล้วล่ะนะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะยูทูบเบอร์คนอื่นๆนะท่านอื่นๆเขาก็ลงเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็ อ่านี่ฮะตรงนี้แหละนะครับก็ก็จะมี ทางเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย ก็จะไปบรมราชชนนีนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็รัตนาธิเบศร์นี่ฮะตรงนี้ อันนี้ถือว่า อาจจะเป็นถนนราชพฤกษ์แต่ว่าแอดมินก็จะขึ้นสะพานข้ามไปเลยนะครับ ตรงนี้เพราะว่า เพื่อความรวดเร็วเนี่ยเขาจะทำเป็นวงกลมนะครับจากกลับรถหรือว่าจะไป บรมราชนีราชนีปิ่นเกล้าแถวปิ่นเกล้าหรือว่าสนามหลวง ถนน จรัญสนิทวงศ์หรือว่าถนนสิรินธรเนี่ยก็เลี้ยวซ้าย ไปได้อย่างรวดเร็วนะครับตรงนี้ ส่วนทางด้านขวามือก็โน่นแหละนะครับรัตนาธิเบศร์ ปากเกร็ดบางบัวทองไปได้เหมือนกันนะครับ ก็หลังจากลงมาจาก สะพานยกระดับตรงเมื่อสักครู่นี้นะก็เข้าสู่ถนน วิ่งตรงนะฮะตามถนนนครอินทร์เหมือนเดิมนะครับตรงนี้ บางช่วงบางตอนแอดมินก็จะตัดออกนิดๆนะครับเพราะว่า มัน เหมือนเดิมคล้ายๆเดิมนั่นแหละนะครับไม่ได้มีอะไรแตกต่างยุ่งยากอย่างตรงนี้ ดูเหมือนว่ารถไม่ติดนี่แล้วก็รถไม่เยอะ ในเรื่องของการสะสมรถเนี่ย ไม่ใช่อย่างอื่นนะครับก็คือช่วงมันประมาณช่วงสายๆจะไม่ค่อยมีรถวิ่งกันนะครับตรงนี้ ก็อย่างที่เคยเกริ่นและช่วงเช้ากับช่วงเย็นๆนะถึงจะมีรถเยอะ ครับ ก็วิ่งกันมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้ เนี่ยถนนหนทางสะอาดสะอ้านสวยงามดีมากนะครับเส้นนี้วิ่งมาแล้วก็ค่อนข้างที่จะเรียบถนน แหล่งนี้เขาเป็นเขาเรียกว่าเป็นแหล่งหมู่บ้านจัดสรรนะครับบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ หนาแน่นกันเลยทีเดียวนะครับแถวๆนี้ แล้วก็จะมีห้างสรรพสินค้าตรง ตัดกันนะครับ ระหว่าง นครอินทร์กับราชพฤกษ์เนี่ยที่ผ่านมาเมื่อตรงตรงแยกตรงนั้นนะฮะ ถ้าเลี้ยวซ้ายไปในห้างประมาณ สามถึงสี่ ห้างเลยนะตรงนั้น ศูนย์การค้าฮะตรงนี้วิ่งมาจนถึงสิ้นสุดนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้า ก็จะขึ้นสะพาน เพื่อจะเลี้ยวกลับไปบางใหญ่นะครับก็คือไปทางขวามือนะครับถ้าเป็นทางด้านซ้ายมือก็ จะไปทางบางแคนะครับนี่ฮะตรงนี้ ซ้ายมือไปทางบางแคนครปฐม พระรามสองแถวๆนั้นแหละนะครับไปได้ แต่ขวามือก็บางใหญ่ จนถึงนู่นเลยนะสุพรรณบุรีเนี่ยเลี้ยว ขึ้นสะพานข้ามยกระดับข้ามถนนกาญจนาภิเษกแล้วก็เลี้ยวเข้ามา กาญจนาภิเษกอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะวิ่งตรงไปทาง ถนนไปตรงถนนกาญจนาภิเษกไปสิ้นสุดที่ อำเภอบางใหญ่ตามที่ ตั้งเป้าหมายไว้นะครับตรงนั้น เนี่ยลงมาสู่กาญจนาภิเษกนะตรงนี้ ตรงนี้ก็มีการปรับปรุงกันอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยก็ ถนนตรงนี้นะฮะแต่ก่อนนี่ ก็เลยคือถนนตลิ่งชันสุพรรณ ทีนี้เขาก็จะเรียกกันว่าถนนกาญจนาภิเษกนะฮะ นี่ฮะ สะดวกสบายเนี่ยจะไปเลนที่จริงจะเข้าเลนกลางก่อน แต่ว่าออกอยู่ข้างนอกเกริ่นนิดนึงนะครับสำหรับถนนเส้นนี้ก็ มีโครงการที่มีจะสร้างถนน การทางพิเศษนะฮะถนนพิเศษนะฮะตั้งแต่โน้นเลยบางขุนเทียนบางบัวทองแต่ยังไม่เริ่มโครงการแต่ว่า มีการศึกษาแล้วก็อนุมัติโครงการอีกแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ก็เตรียมตัว เจองานก่อสร้างซึ่งก็จะทำให้ รถติดแล้วก็ชะลอ นะครับชะลอความเร็วนะครับคือวิ่งเร็วเหมือนแบบปกติอย่างนี้ไม่ได้แล้วเพราะว่าจะมีงานก่อสร้าง ตามเส้นทางนะครับตรงนี้แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มช่วงไหนนะแต่ว่าโครงการออกมาเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับเราก็ต้องอรอดูนะครับ สำหรับตรงกาญจนาภิเษกที่จะขึ้นไปเนี่ยตรงนี้เขาก็จะมีการเปิด ด่านเก็บเงินด่านเก็บเงินเขาเปิดเปิดให้วิ่งนะแต่ว่าเปิดให้วิ่งทุกอย่างแต่ว่าด่านเก็บเงินยังไม่เก็บนะครับที่วันวันที่แอดมิน วิ่งตรงนี้เนี่ยฮะตรงนี้ที่วิ่งวิ่งอยู่กันเนี่ยที่มาเก็บภาพบรรยากาศตรงนี้ยังไม่มีการ เก็บเงินนะครับแต่ว่าแอดมินคลิปนี้แอดมินยังไม่ทำ วิ่งขึ้นข้างบนนะครับจะไปดูว่าเป็นยังไงกันบ้างว่ามีการ ติดอะไรหรือเปล่ารถยนต์เพราะว่า ปกติแถวนี้เห็นมีการบ่นกันเหลือเกินตามเพจต่างๆว่ารถติดรถติดอะไรประมาณนี้แถวนี้ก็ มันเป็น ย่านชุมชนขนาดใหญ่นะครับก็คือเป็นอำเภอบางใหญ่แล้วก็ ศูนย์การค้าก็จะมีเซ็นทรัลเวสเกตบางแล้วก็เยอะนะครับสถานี รถไฟฟ้าสายสีม่วงเนี่ยพวกนี้ก็จะ ทำให้มีกลุ่มคนหรือว่า ทำเป็นชุมชนแหละขนาดที่ว่าใหญ่ขึ้นลงขึ้นลงนี่ประมาณนี้ก็ ทำให้คนพลุ่นพล่านกันหนาแน่นนะครับตรงนี้เนี่ย แอดมินก็วิ่งกันมาเรื่อยๆถนนหนทางเขาทำได้ดีนะครับตรงนี้ ไอช่วงนี้จะไม่ค่อยติดนะครับเพราะว่ามันยังไม่ถึงตรงแยกที่จะ แอดมินที่จะไปดูนะครับตรงนี้ เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ดูกันมาเรื่อยๆนะครับ ไอตรงแยกบางใหญ่นี่เลี้ยวขวานะครับก็จะไป ถนนรัตนทิเบศรเกษตรศาสตร์ แครายนะครับถ้าตรงก็นู่นเลยนะครับบางบัวทองก็ได้ ไทรน้อยก็ได้หรือว่าจะไปโน่นเลยนะครับสุพรรณบุรีนะครับตรงนั้นก็สามารถไปได้ส่วนขวามือก็ นครปฐมกาญจนบุรีโดยใช้เส้นทางเนี่ยเขาเปิด ตรงนี้แอดมินยังไม่ขึ้นนะที่จริงแอดมินอยากจะขึ้นตรง นี้เลยนะครับแต่ว่า วันนี้ยังไม่สะดวกนะครับก็คือต้องเป็นวันอื่นนะครับตรงนี้เพราะว่า ตั้งใจว่าจะมาดูแค่บางใหญ่เนี่ย พอจะถึงตรงนี้ก็อย่างที่เคยเกริ่นแหละรถติด สะพานลอยด้านหน้านี่ก็ปัญหามีปัญหาเหมือนกันฮะแต่ก่อนตอนสร้างใหม่ๆนี่มันแบบ บอกว่าสูงแล้วก็โคลงเคลงนะฮะเวลาเดินแอดมินเคยทำคลิปไว้แล้วเหมือนกันพอเข้ามาตรงนี้รถติดกันทีเดียวแหละนะครับตรงนี้อันนี้ฮะ พอถึงแยกบางใหญ่เพราะว่ามันถนนหนทางหรือว่าทางยกระดับเนี่ยก็ต้องดูให้ดีๆว่าจะ เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาขึ้นไปทางไหนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็แอดมินก็คงจะ ปิดคลิปตรงแยกบางใหญ่นี่แหละนะครับเพราะว่าหนึ่ง รถติด สองเนี่ย ถึงจุดหมายปลายทางนะครับที่ตั้งใจไว้ว่าจะมา จบตรง เส้นตรงนี้แหละแยกนี้แหละนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้แอดมิน ก็มาเลาะเก็บภาพบรรยากาศนะครับ การเดินทางตั้งแต่โน้นเลยนะครับ ถนน นครอินทร์นะฮะแล้วก็จะมาสิ้นสุดตรงแยกนี้นะครับ บังเอิญว่า รถติดกันเหลือเกินนะครับตรงนี้ก็เลยจะต้องยุติหรือว่าจบคลิปตรงนี้เลยครับ คลิปบรรยากาศการเดินทาง ถนนนครอินทร์มาสิ้นสุดแยกบางใหญ่ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะติดตามและรับชมกันไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ สำคัญที่สุดก็ต้องขอขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์ โชคดีมีความสุข ขอบคุณครับ